สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพาไปชมปลาชุดใหม่นะครับที่เพิ่งนำเข้าร้านนะครับ เป็นปลาชุดเกรด Jumbo tosai นะครับจาก Sakai Fish Farm ที่เพิ่งปลดกักโรคนะครับ
ไอเสือ วันนี้จะไปไหนกันครับ
วันนี้เราจะไปฟาร์ม วันนี้เราจะไป วันนี้เราจะไปฟาร์มกันครับ
นี่จะไปเอาปลาเราจะไปเอาปลา
วันนี้เราจะไปเอาปลากันครับ
อ่าปลาที่อยู่ในห้องกักปลดกักแล้ว เดี๋ยวเราไปรับเด็กๆกลับบ้านกัน
ใช่
ตอนนี้นะครับได้ไปรับเด็กๆมาที่ Thaicarp เป็นที่เรียบร้อยนะครับกำลังทำการแช่ถุงปรับอุณหภูมินะครับ ปลาชุดนี้นะครับเป็นปลานำเข้าจาก Sakai Fish Farm ที่เป็น Jumbo tosai นะครับมีไซส์อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า เซนนะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็เป็นปลาหลักๆนะครับเป็นปลาสายพันธุ์หลักก็คือโคกุโชวะซันเกะนะครับ เดี๋ยวหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไป แกะถุงดูพร้อมๆกันครับ ชุดนี้นะครับผมจะแบ่งปลาออกเป็นสองเกรดก็คือเกรด A กับเกรด B นะครับเกรด A ก็คือปลาที่เป็นฝั่งทางด้านขวามือนะครับ เป็นฝั่งนี้นะครับเป็นเกรด A ก็จะมีความเรียบร้อยของ pattern เรื่องของคุณภาพสีอะไรก็จะมีความเรียบร้อยมากกว่าปลาเกรด B นะครับปลาเกรด B นั้นก็จะมีความ drop เรื่องของ pattern ไปบ้างนะครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงนะครับปลาทั้งหมดนั้นก็เป็นปลาจาก Sakai Fish Farm ซึ่งมีโครงสร้างและ body ที่สวยงามน่าเลี้ยงอยู่แล้วนะครับ และหนึ่งในนั้นนะครับสำหรับปลาเซตนี้ที่ได้มานั้น ดีใจมากๆเลยครับมีปลาหลุดมาหนึ่งตัวก็คือเป็นเบนิกอยนะครับเบนิกอยจาก Sakai Fish Farm หนึ่งเดียวที่ได้มาเลยครับปลาในปลาล็อตนี้นะครับร้อยกว่าตัวนี่คือมีเบนิกอยมันหลุดมาหนึ่งตัวก็คือตัวนี้ครับ หัวกะโหลกใหญ่ไหลหนาก็หางหนาครับ body ยาวครับสวยงามมากสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับปลาเบนิกอยตัวนี้นะครับรวมไปถึง โคกุชอซันเกะตัวอื่นๆด้วยนะครับ ชอบใจตัวไหนก็ลองจิ้มลองเลือกดูได้นะครับ มาดูถุงต่อไปครับถุงนี้มีซันเก้เยอะนะครับแล้วก็มีความ สวยงามหลายๆตัวแล้วครับเดี๋ยวผมจะทำการคัดแยกเกรดนะครับว่าปลาเกรด A กับเกรด B นั้นแตกต่างกันยังไงครับ ในความแตกต่างของปลาเกรด A และเกรด B นั้นจะมีเรื่องของราคาที่มีความแตกต่างกันด้วยนะครับอย่างปลาเกรด A นั้นจะมีราคาอยู่ที่ตั้งแต่หลักหมื่นขึ้นไปนะครับ หมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน อย่างปลาเกรด B ก็อยู่ประมาณสัก ห้าพันถึงแปดพัน ประมาณนี้ครับคือไม่เกินหมื่นนะครับสำหรับปลาเกรด B และนี่ก็คือหน้าตาปลาเกรด B นะครับที่คัดออกมา ห้าพัน ถึง แปดพัน บาท ส่วนราคาของปลาเกรด A นั้นก็จะมีราคาที่หลักหมื่นขึ้นนะครับก็อยู่ที่จะชอบแล้วก็อยากจะเลือกเลี้ยงในแบบไหนนะครับ ลองแยกให้ดูอีกชุดหนึ่งนะครับสำหรับปลาเกรด A และเกรด B นะครับหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ชุดต่อมานะครับเป็นโชวะนะครับของ Sakai Fish Farm ซึ่งได้มาไม่เยอะนะครับได้มาถุงนี้ถุงเดียวนะครับแล้วแล้วก็ในนี้จะมีซันเก้ปะปนมาด้วยนะครับ เดี๋ยวนอกเหนือจากโชวะของซาไกชุดนี้นะครับซึ่งตอนนี้เรามีถ้าเอาเฉพาะโชวะซาไกนั้นเรียกได้ว่ามีน้อยมากแต่เดี๋ยวเราจะมีปลาอีกชุดหนึ่งนะครับที่เป็นโชวะจาก Isa Koi Farm นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าความแตกต่างระหว่างโชวะ Isa กับโชวะซาไกนั้นสวยงามแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมลองคัดปลาที่เป็นโชวะเกรด A ออกมาให้ดูนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับสำหรับปลาเกรด A นะครับก็จะมีเรื่องของนั่นแหละครับ pattern ลวดลายที่มีความ smooth มีความสวยงามมากกว่าปลาเกรด B นะครับในส่วนของโครงสร้างนั้นพอๆกันครับระหว่างปลาเกรด A กับเกรด B นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของตันโจนะครับซึ่งได้มานิดหน่อยครับเรียกได้ว่าได้มาน้อยมากๆนะครับแล้วก็ตันโจของซาไกตัวนี้เรียกได้ว่าขาดตลาดนะครับซึ่งก็จะทำให้ตัวราคาของตันโจนั้นอาจจะสูงนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายหรอกครับอย่างชุดนี้ก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน จนถึง สองหมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะครับสำหรับตันโจจากซาไกฟิชฟาร์มที่เป็น Jumbo tosai นะครับ หลังจากที่ลงปลาเสร็จนะครับแหมฝนกระหน่ำลงมาเพิ่มความเย็นชุ่มฉ่ำนะครับ เดี๋ยวรอฝนหยุดตกนะครับว่าจะลองให้อาหารปลานะครับเพราะว่าปลานั้นถูกอดอาหารมานานนะครับซึ่งอาหารที่ให้นั้นจะเป็นสูตรเร่งโตของ Aqua Master นะครับแล้วก็ตอนนี้ Aqua Master นะครับเขาทำอาหารเป็นเม็ดไซส์ M ออกมาด้วยนะครับซึ่งเหมาะสมมากกับปลาโทไซที่จะกินตอนนี้นะครับ ไซส์ก็จะประมาณนี้ครับและปลาโทไซผมเป็น Jumbo tosai ไซส์สามสิบเซนนั้นคือแบบกำลังพอดีปากเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองให้อาหารมื้อแรกกับเด็กๆดูนะครับอันนี้ก็เป็นปลาที่เพิ่งปล่อยเมื่อสักครู่นะครับแต่ว่าฝนตกมาก็ทิ้งมาประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับให้ปลานั้นปรับสภาพก่อนแล้วก็ตอนนี้ ลองดูด้วยว่าปลาจะกินอาหารหรือเปล่านะครับ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นอาหารมื้อแรกนะครับที่ Thaicarp สำหรับปลาชุดนี้นะครับ มาดูสิจะกินหรือเปล่านะครับ สงสารเด็กๆนะครับเพราะอดอาหารมาหลายวันแล้วครับ ปรากฏว่าปลาก็ ร่าเริงแจ่มใสนะครับแล้วก็กินอาหารกันปกติ แต่ก็การรวมปลานะครับเพิ่งจะเป็นแค่วันแรกช่วงนี้ยังบอกไม่ได้นะครับว่าปลาจะป่วยไม่ป่วยเราต้องรอดูพรุ่งนี้ครับว่าปลานั้นจะมีอาการเป็นยังไงครับระหว่างนี้เราก็เฝ้าสังเกตอาการแต่ที่ผม เลือกที่จะให้อาหารปลาวันนี้เพราะผมมั่นใจในเรื่องของคุณภาพน้ำของผมแล้วก็สภาพปลาที่ก่อนที่จะออกมาจากห้องกักนั่นคือปลาโอเคทุกอย่างนะครับก็เลย ให้อาหารปลานะครับจริงๆแล้ววันนี้ถ้าลงปลาแล้วไม่ควรให้อาหารปลานะครับสำหรับปลาที่มีการเคลื่อนย้ายนะครับ สำเร็จลุล่วงไปที่เรียบร้อยครับสำหรับเด็กๆชุดใหม่ที่เป็น Jumbo tosai จาก sakai Fish Farm ตอนนี้ก็มาประจำอยู่ที่บ่อของ Thaicarp ที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับทั้งเบอร์โทรทั้งไลน์ส่วนตัวของผมนะครับหรือว่าจะไปสอบถามในเพจ Facebook ก็ได้นะครับตอนนี้เพจ Facebook ของ Thaicarp นั้น มีการโยกย้ายนะครับจากเพจเดิมที่เป็นเพจที่มีคนตามอยู่หมื่นกว่านะครับตอนนี้ผมเปิดเพจใหม่ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีคนตามอยู่ประมาณสัก สามพัน กว่านะครับยังไงก็ฝากพี่ๆน้องนั้นช่วยรบกวนไปติดตามที่เพจใหม่ด้วยนะครับพอดีว่าเพจเก่าในเพจที่สร้าง Facebook มาแล้วมาแปลงเป็นเพจนะครับทำให้เป็นเพจที่ไม่สมบูรณ์ครับก็เลยอ่ะตัดสินใจย้ายเพจใหม่มาสร้างแบบสมบูรณ์ไปเลยดีกว่านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจใหม่ให้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆน้องที่สนใจเกี่ยวกับปลาคาร์พนำเข้าญี่ปุ่นนะครับ เช้าวันต่อมาครับเรามาเช็คสุขภาพปลา ที่เพิ่งลงไปเมื่อวานนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเด็กๆก็มีความร่าเริงแจ่มใสนะครับแล้วก็มีความหิวกระหายอาหารนะครับเพราะว่าเขานั้นโดนอดอาหารมานานนะครับเพิ่งจะได้กินอาหารมื้อแรกเมื่อวานนี้แค่มื้อเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะทำการให้อาหารเขาแบบเต็ม steam นะครับเตรียมตัวเลยเด็กๆเดี๋ยวจะอัดให้อ้วนเป็นหมูนะครับ นอกจากปลาชุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีปลาชุดใหม่นะครับที่จะเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ซึ่งจะมีการถ่ายภาพปลา แบบรายตัวลงเรื่อยๆนะครับหรือว่าใครที่สนใจแบบอยากจะสั่งจัดเป็นชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดบ่อใหม่หรือว่าไปเติมบ่อเก่าได้หมดเลยนะครับซื้อมากซื้อน้อยจะซื้อแค่ตัวเดียวจะซื้อแบบเหมายกบ่อก็ให้บริการทุกท่านเหมือนกันหมดทุกท่านครับ ผมถือว่าทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมทุกคนที่ติดต่อเข้ามาผมนั้นคือ ทุกท่านนั้นให้ความเมตตากับผมนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยครับ เดี๋ยวเราลองตักปลานะครับขึ้นมาดูว่าปลานั้นสุขภาพดีจริงหรือเปล่านะครับเป็นการเช็คสภาพของปลานะครับ ลองตักปลาหนึ่งตัวขึ้นมานะครับเป็นโคกุตอนเดียวครับตอนเดียว ท่อนเดียวมาตอนเดียวก็คือโคกุคือขาวแดงนะครับสำหรับพี่ๆน้องมวยนะครับตอนเดียวก็คือมีแดงหนึ่งท่อนนะครับยิงมาตั้งแต่หัวมาถึงปลายหางนะครับปลาตัวนี้มีโครงสร้างที่โอ้โหแบบแน่นตึบมากครับ ที่ตักปลาตัวนี้ขึ้นมาไม่ใช่แล้วครับเพราะว่ามีลูกค้าผมนั้นไปล็อกเป้าปลาตัวนี้ตั้งแต่ตอนที่ผมโพสต์ภาพลงที่ Facebook นะครับแล้วเขาบอกว่าเขาชอบเขาอยากได้แล้วเขาขอจอง อ่าผมก็เลยพอในวันนี้นะครับปลามาถึงที่ฟาร์ม Thaicarp แล้วก็เลยตักขึ้นมาให้ลูกค้าดูนะครับซึ่งณปัจจุบันนะครับปลาตัวนี้ก็ได้จำหน่ายเอาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมาตักปลาอีกหนึ่งตัวขึ้นมาดูนะครับก็คือเป็นปลา โชวะจากซาไกฟิชฟาร์มซึ่งมีสไตล์ที่ดำดุดำเข้มนะครับ ถูกใจยิ่งนะครับปลาแบบนี้ก็จะเหมาะกับงานประกวดปลานะครับแต่ว่าซาชินะครับไอแดงท่อนที่ต่อจากหัวนะตรงนั้นนะครับมันจะมีความไม่เรียบร้อยนิดนึงนะครับคือปลาตัวนี้มันยังเป็นปลาแค่เป็นปลาโทไซครับเป็นเป็นปลาเด็ก ในอนาคตนะครับมันยังต้องมีอะไรที่พัฒนาหรือเกล็ดขาวครับที่ต้องมาเคลือบทับที่บนแผ่นที่เรามองเห็นที่ว่ามันเป็นแบบเหมือนแดงเบอร์ๆใช่ไหมครับมันที่เขาเรียกว่าซาชิครับ ซึ่งพอปลาโตมาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะเห็นได้น้อยลงไปหรือบางทีนั้นมองไม่เห็นแดงที่เป็นเบอร์เบอร์เลยเพราะว่าคือเหมือนเกล็ดแดงอะครับมันไปอยู่ซ้อนใต้เกล็ดขาวก็เลยทำให้เรามองเห็นสีแดงที่อยู่บนเกล็ดขาวนะครับไม่ใช่ว่าแดงอะมันอยู่บนเกล็ดขาวแล้วมันเบอร์เบอร์นะครับไม่ใช่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าซาชินะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมาตักปลาที่เป็นเกรดที่ผมคัดเมื่อวานครับที่ว่าเป็นเกรด A นะครับว่า มีสุขภาพเป็นยังไงครับก็คือปลาชุดนี้นะครับลองตักขึ้นมาให้ดูครับเป็นโคกุโชวะซันเก้มีตันโจโคกุตันโจซันเก้นะครับแล้วก็รวมไปถึงเจ้าเบนิกอยที่ได้มาหนึ่งตัว ในล็อตนี้นะครับ ทุกตัวก็ผิวพรรณสดใสนะครับขีบวงขีบว่ายอะไรทุกอย่างปกตินะครับแต่จะมีปลาอยู่หนึ่งตัวที่ไม่ปกติในนี้ก็คือโคกุนะครับสังเกตไหมครับโคกุสามตอนตัวนี้มีลักษณะของเหงือกที่เป็นเหงือกอ้านะครับไม่แน่ใจว่า จากการที่แพ้ ยาสลบที่ผมใส่ไปในนี้หรือเปล่าครับตอนนี้ผมหยอดยาสลบไปนะครับแต่ว่าจะเห็นว่าปลาทุกตัวนั้นเหงือกปกติหมดเลยแต่ว่าโคกุตัวนี้จะมีเหงือกที่ อ้าหรือว่าบานออกมานะครับเป็นเนี่ยถ้าสังเกตนะครับเห็นจะชัดเลย แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้ปลาตัวนี้ผมจะ หมายถึงว่าปลาตัวนี้จะเป็นเกรด B นะครับก็คือปลาตัวนี้ก็ยังเป็นเกรด A ครับเพราะว่าถ้าใครที่ติดตามช่อง YouTube Thaicarp มาครับจะเห็นว่าผมเคยมีปลาแบบเนี้ย ที่มาในวันแรกนะครับและพอผ่านไปประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ ไอ้เหงือกที่อ้าตัวนี้หายไปเลยนะครับ แนบชิดติดตัวเลยซึ่งจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมทำคลิปอัปเดตให้ดูในครั้งต่อไปนะครับ อ่าเอาปลาเกรด A ให้ดูแล้วนะครับ เราลองมาดูปลาเกรด B ดูบ้างนะครับ ชุดนี้ก็เป็นปลาที่อยู่ในบ่อเกรด B นะครับ ที่ผมลองตักขึ้นมาให้ดูนะครับ ตักนี่คือไม่ได้คัดนะครับ คือตักช้อนขึ้นมามั่วๆนะครับ แล้วก็ได้เป็นเป็น โคกุโชวะ แล้วก็สเกตชุดนี้นะครับ จะเห็นว่าจะมีความแตกต่างจากชุดแรกก็คือเรื่องของส่วนของ pattern นะครับ pattern ลวดลายแล้วก็ ความเรียบร้อยของ เบนี่นะครับ ที่มีความแตกต่างกันแบบชัดเจนเลย พี่ๆน้องๆมือใหม่ก็ลองสังเกตดูนะครับว่าปลาชุดแรกนะครับ กับชุดนี้นั้นมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ว่า แบบไหนที่เขาเรียกว่าสวย แบบไหนที่เขาเรียกว่าสวยน้อยหน่อย แต่เอาจริงๆนั้นโครงสร้างนั้นก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ถ้าพี่ๆน้องมือใหม่ลองสังเกตดูครับ สิ่งที่แตกต่างกันของปลาสองเซตนี้ก็คือ pattern แล้วก็คุณภาพของสีผิว skin quality ครับ อย่างตัวนี้โครงสร้างก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับ แต่แค่อาจจะมี pattern ที่ไม่สวยเท่ากับชุดที่แล้วนะครับ ก็นั่นแหละครับ อยู่ที่เรานะครับว่าเราจะเลือกเลี้ยงปลาแบบไหนนะครับ อยู่ที่งบประมาณของเรา อยู่ที่ความสนใจ ความตั้งใจ ความ ที่เราจะเอาปลานั้นไปทำอะไรนะครับ ชอบแบบไหนเราก็เลือกเลี้ยงแบบนั้นครับ ก่อนวันสงกรานต์นะครับ ผมได้มีการทำคลิปแจ้งนะครับว่า Thaicarp นั้นขอปิดฟาร์มนะครับ เพื่อทำการปรับปรุงฟาร์ม ก็คือการ ตกแต่งฟาร์มโน่นนั่นนี่ รวมไปถึงการทำความสะอาดบ่อทับในการทำการขัดบ่อล้าง ขัดตะข้งตะไคร่นะครับ
ใช่ว่า ทำความสะอาดบ่อเหรอครับ
เรานั้นไม่ได้มีการทำความสะอาดในบ่อนั้นมาเป็นเวลาหลายปีมากๆเลยนะครับ และผู้ช่วยของผมนั้นไม่ใช่ใครครับ ก็คือคุณพ่อของผมแล้วก็ ลูกชายของผมครับ ซึ่งในการล้างบ่อปลาขนาด แปดสิบ ตันในครั้งนี้ ก็ใช้แรงงานเพียงแค่ คุณพ่อผม ลูกชายผม แล้วก็ ตัวผม เท่านั้นครับ
ป๊าป๊าเอาที่ช้อนมาหน่อย ป๊าป๊าที่ช้อนมาหน่อยครับ
ครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำไมผมถึง มั่นใจนะครับในคุณภาพน้ำที่จะมารอในปลาโทไซชุดใหม่ที่จะมาลงนะครับ เพราะว่าทุกขั้นตอนนั้นอยู่ในสายตาของผมแล้วก็อยู่ในกำมือของผมครับ เพราะผมรู้ว่าปลาทุกตัวนั้นจะมาอยู่ในคุณภาพน้ำแบบไหนนะครับ ผมถึงมั่นใจว่าที่จะลงปลาวันนี้และพรุ่งนี้มันจะไม่ป่วยนะครับ ในวันต่อมานะครับ น้ำนั้นยังเติมไม่เต็มบ่อแล้วครับ ก็มีลูกค้านั้นแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมปลาที่ฟาร์มด้วยดีตลอดมานะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องทุกท่านนะครับที่ เข้ามาแวะเยี่ยมชมไม่ว่าจะมาแค่มาเที่ยวมาชมนะครับไม่ไม่ไม่ซื้อก็ได้ครับเข้ามาชมมาศึกษามาดูอะไรก็ได้แล้วก็ ต้องขอขอบพระคุณมากครับสำหรับพี่น้องที่อุดหนุน Thaicarp ด้วยดีตลอดมาครับ อย่างที่แจ้งในต้นคลิปครับ ปลาที่เป็นสายพันธุ์โชวะจากสกายฟิชฟาร์มนั้นเราได้มาน้อยมากๆครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับเรามีโชวะจาก Isa Koi Farm ครับปลาสองตัวนี้คือปลาจาก Isa Koi Farm ที่มีความโดดเด่นนะครับในเรื่องของ ซูมินะครับแล้วก็เบนิครับดำแล้วก็แดง อย่างปลาสองตัวนี้จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันคือตัวหนึ่งนะครับจะเป็นปลาที่อย่างปลาทางฝั่งซ้ายมือนะครับจะเป็นปลาที่มีความดำดุ ปลาฝั่งขวามือนั้นจะมีสีขาวนะครับที่มาเพิ่มความโปร่งสบายทำให้ดูแบบ smooth ดูแบบนุ่มนวลนะครับซึ่งปลาสองตัวนี้ก็จะให้ feel แบบอารมณ์แบบ ดำดุกับ คลาสสิกโชวะนะครับดำดุแล้วก็เป็นคินไดโชวะที่เป็นปลาที่แบบมีขามาเปิดเยอะครับซึ่งเมื่อวานนั้นเราได้ทำการลงปลาจากสกายฟิชฟาร์มใช่ไหมครับวันนี้เราจะทำการลงปลาชุดใหม่ เสริมเติมทับเข้าไปซึ่งเป็นปลาจากทาง นิกาต้านะครับสกายนั้นเป็นปลาจากฟาร์มทางใต้ของญี่ปุ่นนะครับนิกาต้านั่นคือปลาปลาจากฟาร์มทางเหนือนะครับ ซึ่งปลาชุดนี้ก็คือปลาโชวะนะครับจาก Isa Koi Farm นี่คือหน้าตาปลานะครับมีความดุดันนะครับแดงเด่นดำเด่นนี่คือลักษณะของ Isa Koi Farm นะครับ และปลาทั้งหมดนี้คือเป็นปลาโทไซจาก Isa Koi Farm ซึ่งไม่ได้มีแค่นี้นะครับอันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างที่ผมคัดขึ้นมาให้ พี่ๆน้องชมนะครับและนอกจากปลาที่มาจาก Isa Koi Farm นะครับยังมีโชวะที่มาจาก ไดนิชิค่อยฟาร์มที่มีความโด่งดังมากครับถ้าพูดถึงโชวะเนี่ยไดนิชิน่าจะเป็นที่หนึ่งของโลกเลยครับ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวโชวะไดนิชิจะนำเข้ามาที่ฟาร์ม Thaicarp นะครับแต่ตอนนี้เรามาชมความสวยงามของปลาโชวะจาก Isa Koi Farm กันก่อนครับ นอกเหนือจากปลาสายพันธุ์ที่เป็นปลาหลักนะครับที่เป็นโคกุโชวะซันเก้นะครับที่มีที่เขาเรียกว่าเป็นโกซันเกะนะครับเราก็จะมีปลาที่เป็นวาไรตี้นะครับที่มาจาก ทางนิกาตาเช่นกันนะครับก็คือจาก Otsuka ค่อยฟาร์มนะครับอย่างปลาสองตัวนี้ก็คือเป็น คิอุซุริกับ คาเกะชิโรอุซุรินะครับคิอุซุริคือเหลืองดำ คาเกะชิโรอุซุริคือ ปลาขาวดำที่ มีตาข่ายนะครับตาข่ายคล้ายๆกับอาซากินะครับ ถามว่าปลาวาไรตี้ที่เข้าร้านนั้นมีสายพันธุ์อะไรบ้างก็จะมีประมาณนี้ครับมี อากามัจบะมีอาซากิมีซูซุยนะครับมีคิอุซุริมี ชิโรอุซุริมีคาเกะชิโรอุซุรินะครับมี ชากอยชากอยก็จะมีชากอยกินลินชากอยปกตินะครับรวมไปถึง มีโคกุดอยสุมีคูจากุอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมีปลาที่มาเสริมเติมทัพมากมายสายพันธุ์ที่เป็นปลาเกี่ยวกับวาไรตี้นะครับเข้ามาเสริมเติมทัพที่ Thaicarp ด้วยนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ทั้งทางเพจ Facebook ทางเบอร์โทรทางไลน์ส่วนตัวของผมแล้วรวมไปถึงหรือข้อมูลต่างๆที่เว็บไซต์ของผมนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท thaicarp ดอท คอม ครับ อย่างที่กล่าวข้างต้นนะครับตอนนี้นะครับโชวะที่ฟาร์มนะครับนั้นมีฟาร์มจากซาไกฟิชฟาร์มแล้วก็ Isa ค่อยฟาร์มปลาสายพันธุ์โชวะที่มาจากไดนิชิค่อยฟาร์มนั้นจะแตกต่างจากปลาจากซาไกฟิชฟาร์ม Isa ค่อยฟาร์มยังไงนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงนะครับการเลี้ยงปลาคาร์ฟก็อยู่ที่ความพึงพอใจของผู้เลี้ยงครับ คุณจะเลี้ยงปลาเพื่ออะไรครับเลี้ยงเล่นสวยงามผมอยากจะประกวดผมอยากจะเน้นโครงสร้าง หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างสุดท้ายนะครับก็ อยู่ที่ความพึงพอใจของผู้เลี้ยงครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณด้วยนะครับงบประมาณต่อตัวบางท่านก็จะอาจจะงบไม่มากนะครับบางท่านก็จะงบไม่อั้นเลือกเลี้ยงในสิ่งที่เราชอบครับแต่สุดท้ายนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขกับการเลี้ยงปลาครับแล้วเจอกันในคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ